สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาบอกเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายกับหมอพื้นบ้านนะครับ กับค่าใช้จ่ายในการรักษาสมุนไพรเนาะ รักษาโดยสมุนไพรแบบหมอพื้นบ้านแท้ๆ เนาะครับเนาะ สมัยคุมื้อนี้นะครับเนาะ ส่วนใหญ่หมอพื้นบ้านผู้เพิ่นชำนาญแล้วเพิ่นสิจัดยาเป็นชุดเนาะ จัดยาเป็นชุด การจัดยาเป็นชุด ข้อดีมันก็ตัดปัญหานะ บ่ได้ทะเลาะกัน ขายยาเป็นชุดก็บ่ได้ ผู้ป่วยกับหมอบ่ได้ทะเลาะกันเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ แต่ว่าคันรักษาตามอาการ จัดยาให้ตามอาการรักษา คือจั่งโรงพยาบาล คือจั่งหมอแผนปัจจุบันจั่งซี้นะ คือจั่งโรงพยาบาลเนี่ย รักษาตามอาการเนี่ย ข้อเสียมันคือ ข้อดีคือการรักษาโรคมันสิได้ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าให้ยาตัวนี้บ่ถืกก็เปลี่ยนตัวยาให้ใหม่นะครับ ผู้ป่วยก็เสียค่าใช้จ่ายเทื่อเดียว อันนี้คือข้อดีแบบรักษาให้ยาตามอาการเนาะ เพราะว่ายานี่มันแล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ถืกยาขนาดนี้ บางคนก็ถืกกับยาอีกขนาดหนึ่งเนาะ อันนี้คือข้อดี ได้ผลค่อนข้างที่จะ 90 เปอร์เซ็นต์ 90 เปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ การรักษาแบบนี้ เพราะว่ายาตัวใดถืก รู้ว่ายาตัวใดถืก เขาเจ้าก็จัดยาตัวนั้น ให้ยากินไปแล้วมีอาการแบบใด เขาเจ้าสามารถ เขาเรียกว่ารักษาตามอาการ ตัวนี้คือวิธีการรักษา หมอแผนปัจจุบันเขาเจ้าก็ใช้วิธีนี่ล่ะ รักษาตามอาการ หมอโบราณก็ใช้วิธี ถ้าใช้วิธีนี่คือมันได้ผล 99 เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าถ้ารู้ว่าถูกก็กินยาต่อเนื่อง ถ้าบ่ถูกก็ยุติการรักษา ถ้าถูกมันก็เซาอีหลีอะครับ พวกไอ้ยามะเร็งเนี่ย เนาะ บ่ยืดเยื้อเด้อ มะเร็งนี่รักษาบ่ยืดเยื้อครับ ถ้าถืกแล้วมันก็ดีแล้วดีเลย มันบ่ยืดเยื้อเนาะ แต่ว่าบาดนี้ข้อเสียวิธีนี่มันก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย หมอกับผู้ป่วยทะเลาะกันเนาะ เพราะว่าให้ยากินไปแล้วนี่ พอถ้าผู้ป่วยถืกกับยาปุ๊บก็ให้กินต่อเนื่องต่อเนื่อง เพราะมันดีขึ้น ผู้ป่วยก็บ่อยากเสียเงิน ส่วนใหญ่ผมสิเจอแนวนี้เนาะ พอบ่อยากเสียเงินก็บอกว่า เออ กินแล้วมันบ่ถืก มันบ่หายเนาะ ข้อยไปถืกกับยาตัวนั้นตัวนี้นะครับ ก็ให้เงินเล็กๆน้อยๆไปนะครับ มันก็บ่ได้ตามที่ราคาที่ตกลงกันไว้ ท้ายสุดหมอพื้นบ้านก็ขาดทุนเนาะ พอขาดทุนแล้วถ้าเจอบ่อยๆเข้า ไปมาเขาเจ้าก็ยุติ เขาเจ้าก็เลิก หรือบาดนี้ถ้าเฮ็ดขายเป็นชุดนะครับ ถ้าบ่มีชื่อเสียงอีหลีนี่สิไปบ่รอด เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามาจัก 10 คนเนี่ย เฮาเฮ็ดขายเป็นชุดนี่ ยามะเร็งมันชัวร์อยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว แต่ว่าข้อเสียคือว่ามันแล้วแต่สิถืกกับอาการของคน ธาตุของคนเนาะ บาดนี้ถ้าสมมุติว่ายาตัวนี้กินเข้าไปแล้วมันบ่ถืก มันบ่ถืก ในมุมมองของคนไข้ก็ว่า เออ หมอเพิ่นนี่บ่ กินแล้วมันบ่ถืกบ่ดี เขาเจ้าก็เลิก มันบ่กินเนาะ ก็เสียเงินถิ่มซื่อๆนะครับ ผลสุดท้าย ถ้ามาจัก 10 คน บางเทื่อบ่ถืกจัก 10 คนเรียบร้อยนะครับ เขาก็เอาไปแชร์ไปหยัง ก็หาว่าเฮา กะว่าหาว่าหมอพื้นบ้านผู้นี้บ่จริงเนาะครับ ตั๋วมั่งหยังมั่ง ท้ายสุดก็ไปบ่รอดคือกันเนาะ หมอมันสิมีสองเภท ฉะนั้นนะครับเนาะ พวกใดที่หมอใหม่ยังบ่ทันมีชื่อเสียงนี่ เขาเจ้าก็สิแบบรักษาตามอาการ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเงินบ่หลายก็คืออยู่บ่รอด ถ้ารักษาตามอาการนี่เงินบ่หลายอีหลีอยู่บ่รอด 90% ผู้ป่วยบ่ให้เงิน บ่ให้เงินหมอครบตามจำนวนเนาะ หรือส่วนใหญ่เขาเจ้าแบบคนสมัยคุมื้อเนาะ ไปโรงพยาบาลก็ฟรี แม่นบ่ ไปโรงพยาบาลนั่นก็ฟรี อันนี้ก็ฟรี มันก็กลายเป็นว่า เขาเจ้าก็คิดคือกันว่ามาหาเฮาก็ต้องฟรีคือกันเนาะครับเนาะ ให้ยากินไปแล้วก็นั่นล่ะครับ รักษาพอแผลหยังมันดีขึ้นแล้ว ให้ยามะเร็งกินแล้วมันดีแล้ว คันว่ามันจั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็ไปกินยาทางอื่น ก็บ่ได้ให้เงิน หรือให้ก็บ่เต็มจำนวนจั่งซี้ ผมเคยเจอมาเยอะ บัดบางเทื่อบ่กินต่อเนื่อง บัดบ่รักษาต่อเนื่อง มันกำเริบขึ้น บาดนี้ก็กลับมาโทษเฮาอีก <laughs> มันก็เป็นแนวนี้ครับ หมอพื้นบ้าน มันก็เลยแบบ คุมื้อก็อยู่ยากหน่อยเนาะ ก็อยู่ยากหน่อย แต่ว่าหมอพื้นบ้านที่อยู่ได้อีหลีก็คืออย่างผมจั่งซี้ครับ ผมมีงานประจำทำเนาะ อาชีพ รผ. นะครับ ค่าแรงก็มื้อหนึ่ง 500 กว่าบาทอะ มันก็เลยอยู่ได้ เพราะว่าออกเวรมาผมก็ไปหาสมุนไพรมั่งหยังมั่ง มาถ้ามีคนสนใจรักษาผมก็รักษา แต่ผมคุมื้อผมก็ยังรักษาตามอาการเนี่ย ผมบ่ได้จัดยาให้เป็นชุดนะครับ รักษาตามอาการ ประเมินอาการบ่เกิน 3 มื้อนะครับ ถ้า 3 มื้อปุ๊บ ผมก็มีราคาหนึ่งว่าถืกบ่ถืกต้องจ่ายผม ผมเอาแค่นี้ ตอบตรงๆ ราคาผมก็เอาแค่ 500 ภายใน 3 มื้อ ให้ยาบ่ถืกเนี่ย ผมเอาแค่ 500 เนาะ แต่ว่าราคาเดือนหนึ่ง 2 เดือนนี่ ผมสิประเมินยาให้ประมาณ 2 เดือน 2 เดือน 2 เดือน แต่จริงๆ มันก็กินบ่ขนาดนั้นดอก 2 เดือนนี่ ระยะมะเร็งนี่ ผมก็สิเรียกประมาณเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้เนาะ แต่ว่าภายใน 3 มื้อ ถ้ากินบ่ถืกนี่ ผมก็เอาแค่นี้ 500 แล้วก็จบกันเนาะ ถือว่าบ่ถืก บาดนี้ก็ผู้ป่วยก็ไปหาทางเลือกใหม่ ผมก็จะให้ประมาณนี้ ถ้าสิลองยาอีกขนาดหนึ่ง ผมก็ขยายเวลาไปอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ ถ้าบ่ถืกภายในอาทิตย์หนึ่ง มันก็แค่ส่ำเก่าล่ะ 500 คือเก่า แต่ว่าคนเฮา 3 มื้อมันก็รู้เรื่องแล้ว แต่อาทิตย์หนึ่งมันก็รู้เรื่องแล้วนะ ให้ผมสิประเมินอาการผู้ป่วยเต็มที่นี่บ่เกินอาทิตย์หนึ่งเลยครับ ถ้ากินภายในอาทิตย์หนึ่งยังบ่ถืกอยู่นี่พอแล้ว บ่ต้องรักษาแล้วนะครับ แม่นอยากให้ผมรักษาไหนก็บ่รักษาละ เพราะถ้ามันบ่ถืกคือบ่ถืกเนาะ ฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เพราะว่ามันก็สิลำบากนิดนึงเนาะ ไอ้ชาวบ้านก็ได้เนาะ ต้นทุนในการหาสมุนไพรก็ยากขึ้นโน่นนี่นั่นเนาะ แต่คันว่าง่ายๆ ผู้ใดอยากรักษาหมอพื้นบ้าน ถ้าเขาเจ้าบอกรักษาตามอาการเนาะ เขาเจ้าก็ต้องคุยราคากันนะครับ คุยราคากันให้ชัดเจน แม่นหมอพื้นบ้านเขาเจ้าบ่กล้าเว้า เฮาก็ต้องกล้าเว้าเนาะ